มึงไม่ต้องมาคิดเฮียอะไรมันอยู่ในใจมึงไอ้เฮียมันอยู่ในใจมึงใจมึงสูงมึงก็หลอดใจมึงกระจอกมึงก็จนเฮียมึงไม่ต้องมาคิดเฮียอะไรมึงอย่าเพิ่เจอมึงไม่มีเทพเจ้าเฮียอะไรมาประทานเงินให้แก่มึงมันอยู่ในความแม่เขาจริงเขาจังกับชีวิตมึงไอ้หาทุกสาทุกสาขาอาชีพทั้งหมดมีคนที่เก่งที่สุดแล้วมีคนที่รวยที่สุดหมดมึงรู้ไหมทุกสาขาอาชีพทำไม ทำไมมันรวยได้ทำไมมันสำเร็จได้ทำไมไอ้เหี้ยนั่นอ๋อมีพระเจ้าช่วยมันเหรอไอ้ฮาแม่ช่วยตัวมันเองดังนั้นมึงอย่าเพ้อเจ้อเด็กทุกคนอยากยิ่งใหญ่มึงต้องเร็วกว่าคนอื่นมึงต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่นมึงมีความฝันแล้วมึงทาความฝันมึงโดยใจของมึงมึงยอมตายในการที่จะทำอาชีพนี้ให้สำเร็จกูทนได้กูอดทนได้กูไม่แดกได้กูไม่แดกได้ ้หมนี่คือความยิ่งใหญ่พวกมึงกระจอกทอ้นทอนู่นทอนีน่เหี้ยเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เหี้ยไม่เห็นแกนี่มึงต้องเจอยิ่งใหญ่ได้ไง